ค่ะพบกับอาจารย์ kittiya วันนี้พบกับคำถามที่ว่าคนที่กำลังแอบชอบคุณค่ะเขาเป็นใครอยากรู้เนาะค่ะ พบกับไพ่3กองนะคะกองที่1กองที่2กองที่3ค่ะ ให้คุณทำสมาธินะคะค่ะตั้งจิตแล้วเลือกไพ่กองที่คุณชอบหรือเป็นหินที่คุณชอบก็ได้นะคะ อันนี้ก็เรียกว่าหินสีเขียวเหมาะกับคนเกิดวันพุธค่ะหินอาเกตหินโรสควอตค่ะ นะคะไพ่กองที่1ค่ะคนที่แอบชอบคุณค่ะเท่าที่ดูแล้วเขาเป็นผู้ใหญ่นะคะอายุมากกว่าคุณเยอะค่ะเขาคงจะเคยชอบคุณนะแต่คุณไม่ชอบเขาค่ะเลยเหมือนเคยผิดหวังนะคะค่ะแล้วก็ยังไม่เคยลืมคุณค่ะเขาเป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานดีอยู่นะคะ เขาก็พยายามที่จะตัดใจเหมือนตัดใจจากคุณหลายครั้งนะค่ะ จะตัดใจเดี๋ยวก็ตัดไม่ได้มันก็ยังวนเวียนวนเวียนอยู่อย่างเนี้ยค่ะก็ดูแล้วเหมือนก็ยังมาคอยแอบส่องแอบดูนะคะหรือว่าอาจจะให้ใครมาคอยดูคุณก็ได้ค่ะ แสดงว่าเขาก็ยังพยายามที่จะวนเวียนอยู่ในชีวิตคุณเพราะว่าเขาว่าลืมคุณไม่ได้ค่ะ ค่ะ ไพ่กองที่2นะคะค่ะ คนนี้นะคะเป็นคนที่เหมือนแบกรับภาระอะไรทุกอย่างไว้หมดเลยนะคะค่ะไม่ปล่อยวางยึดติดค่ะกับสิ่งเดิมๆถ้าในเรื่องของความรักเขาแอบชอบคุณเนี่ยค่ะก็แสดงว่าเขาชอบคุณค่ะแล้วเขาก็ไม่พยายามที่จะปลดปล่อยคุณออกไปจากใจเขาค่ะแต่ก็มีนะคะบางครั้งเนี่ยอารมณ์เขาก็แบบ มันก็คล้ายๆกลองแรกค่ะคือ ชอบไปต่อชอบแอบก็ยังแอบชอบหรือพอเถอะค่ะเขาก็ไม่ได้สนใจเราค่ะ ค่ะดูเหมือนเขาเองก็ อาจจะเคยผิดหวังเกี่ยวกับเรื่องของความรักเคยโดนแทงข้างหลังในเรื่องของความรักมาแล้วค่ะ แต่ก็ดูเหมือนยังยึดติดอยู่กับคุณนะคะยังไม่ปล่อยคุณออกไปจากชีวิตเขาง่ายๆค่ะ คอยสังเกตนะคะคนที่มีลักษณะอย่างนี้ค่ะเป็นคนพวกนี้เป็นคน เหมือน เขาเรียกว่า ไม่ปล่อยวางก็คือแบกรับอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้กับตัวค่ะ ค่ะ ให้กองที่3นะคะคนที่กำลังแอบชอบคุณ ก็เท่าที่ดูนี่คนนี้ก็เป็นผู้ใหญ่นะคะหรือเป็นคนที่มีอำนาจหน้าที่การงานดีอีโก้สูงค่ะเป็นคนมั่นใจในตัวเองจริงคนนี้เขาบอกว่าถ้าเขาเกิดเขาชอบใครนะคะเขาก็จะชอบจริงนะค่ะ เหมือนเขาก็ห่วงใยคุณนะคะค่ะห่วงใยคุณอยากดูแลคุณค่ะคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ค่ะหน้าตาดีค่ะเป็นคนที่ดูโดดเด่นไปหมดค่ะเป็นคนที่มีหน้าที่การงานดีค่ะแต่เขาเป็นคนที่เหมือนแบบคนนี้จะเป็นคนที่ ขี้หึงหรือว่ารักแรงเกลียดแรงค่ะ แสดงว่าถึงคุณจะยังไม่มีใจให้เขานะคะเขาก็ยังมีความห่วงใยให้คุณค่ะแต่ถ้าคนคนนี้ถ้าได้เป็นแฟนแล้ว ก็ขี้หึงอยู่นะคะค่ะต้องระวังเรื่องความรักของเขาที่ค่อนข้างจะเป็นคนหึงแรงค่ะก็จบทั้ง3กองนะคะเป็นการดูโดยภาพรวมนะคะค่ะก็ เขาเรียกว่าใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะถ้าชอบฝากกดติดตามค่ะแล้วพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ